สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ครับ พามาเพื่อนมาดูนี่ครับ ส้มโอ พันธุ์ขาวแตงกวานะครับ ว้าว ต้นนี้เพิ่ง เป็นได้2รุ่นเนาะรุ่นแรกก็ เป็นอยู่3ลูกเนาะรุ่นนี้มันทวายออกมาลูกหนึ่ง กินอร่อยมากครับต้นนี้ แต่มันก็มีต้นเดียว <laughs> ไม่มีเม็ดด้วยเนาะ ของมันมีแต่เนื้อเลยนะครับเนี่ย ผมก็เลย อยากจะมาตอนกิ่งมันเนาะตอนกิ่งเพื่อไปขยายพันธุ์ไปอีก เพราะมันกินแล้วโอ้โหโอเคเลยครับ สุดยอด ครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูวิธีการ ตอนกิ่งแบบโบราณนะครับเนาะแบบโบราณเราไม่ทำแบบสมัยใหม่เราทำแบบโบราณที่เรารู้มาครับ นี่ครับ ลูกนี้ก็หนักเอาการอยู่นะ หนักหนัก ยกนี่ก็รู้แล้วหนัก ใกล้ดีแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะครับเพื่อนๆดูวิธีการแบบโบราณกัน พันธุ์ส้มโอครับ มันกินดีมากครับพันธุ์ต้นนี้อร่อย อยากได้พันธุ์แต่เราจะทำแบบโบราณนะครับ เราจะทำแบบโบราณเนาะดู เดี๋ยวเราจะลอกตัวนี้ออกเนาะ ลอกตัวนี้ออก นี่ครับเราก็จะขูดเนื้อเยื่อออกเนาะ เราจะค่อยจะขูดเนื้อเยื่อออกอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แบบโบราณเราเลยครับทำแบบง่ายๆนะครับส้มโอพันธุ์นี้อร่อยมากเนาะพันธุ์ขาวแตงกวาครับต้นนี้อร่อย ผมก็จะขูดเอาเนื้อเยื่อออก มาให้มันส่งน้ำขึ้นไปข้างบนได้เนาะ เราจะ สกัดน้ำมัน เราจะขูดเนื้อเยื่อออกให้หมดเนาะทำแบบสมัยก่อน นี่ครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะมีนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกากมะพร้าวนะครับแล้วก็ ใส่กะปิเข้าไปเนาะกะปิผงชูรส เพื่อเร่งรากมันนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็จะเป็นกะปิแล้วก็ผงชูรส ผมใส่ไปเนาะมี2อย่างครับ แล้วก็น้ำแล้วก็กากมะพร้าวครับ อันนี้จะช่วยเร่ง เดี๋ยวผมก็จะผ่าเนาะ ผ่า เดี๋ยวผมก็จะผ่านะครับ ผมจะผ่านะครับ นี่ครับผ่าแบบนี้ นี่ครับ แล้วเราก็จะมีเชือกฟางนะครับไปมัดนะครับผม ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากครับ แค่แหกๆนี้ก็เอาเลยครับ แหวกอย่างนี้หน่อยนะครับเนาะแหวกอย่างนี้หน่อยครับ รัดให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ทำไม่ยากนะเพื่อนๆทำกันแบบง่ายๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะออกรากมาเองนะครับ แต่เราต้องขูดเนื้อเยื่อให้มันหมดก่อนเนาะ บางคนก็เคยทำมาแล้วเนาะแต่บางคนก็อาจจะยังไม่เคยทำครับ ก็เราลองเอาไปทำดูนะครับเพื่อนๆนี่มันเป็นพันธุ์ที่ดีเนาะ พันธุ์กินอร่อยครับ ไม่มีเม็ดด้วยเนี่ย ทำก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ มัดเสร็จเรียบร้อยนี่ก็รอเวลา ประมาณสักเดือนนู่นละมั้งเนาะผมก็จะออกเดี๋ยวถ้ามันออกรากยังไงเดี๋ยวผมจะ เอาคลิปมาลงให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็ เสร็จแค่นี้แล้วครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผม นี่ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ